สวัสดีครับ พบกับ FIFA 24 EP 3 skill นะครับ สอน skill มาอีกเพียบครับวันนี้ แต่น่าจะหมดแล้วครับ EP นี้ ไปชมกันเลยครับ ว่ามีท่าอะไรกันบ้าง เกี่ยวแล้วล็อกกลับ กดสี่เหลี่ยม X บวก L3 L3 ก็คือหันกลับนะครับ โยกกลับ ไปดูภาพรีเพลย์ช้าๆนะครับ สี่เหลี่ยม X ใช้นิ้วโป้ง ลูดลงมานะครับ ลูดลงมา หรือว่า OX ก็ได้ ลูดลงมา แล้วก็ใช้ L3 เนี่ยหักหลบ ล็อกหลบเอานะครับ สี่เหลี่ยม X แล้วก็ดัน L3 หักหลบ กระโดดไขว้ กด L2 ค้าง สี่เหลี่ยม X เหมือนเดิมครับ L2 ครับ L2 ค้างไว้ สี่เหลี่ยม X เหมือนเดิม จังหวะที่วิ่งนะครับ นักเตะก็จะใช้เท้ากระโดดไขว้นะครับ หลบ ดูจากรีเพลย์นะครับ L2 ค้าง สี่เหลี่ยม X แต่บางครั้งด้วยมุมที่หันบางทีก็ไม่ได้ออกท่ากระโดดไขว้นะครับ บางทีก็จะเป็นท่านี้นะ ขึ้นอยู่กับมุมที่หันนะครับ แต่ถ้ามุมหันด้านเนี้ยก็จะเป็นแบบกระโดดไขว้นะครับ แต่ถ้ามุมด้านอื่นก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง ก็ผมก็ไม่ชัวร์ว่าปุ่มที่กดเหมือนกันเนี่ยท่าไหนกันแน่ เนี่ยถ้ามุมนี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง เอ้า กดเหมือนกันนะ ไม่ใช่กระโดดไขว้นะบางครั้ง คลึงบอลครับ skill นี้เป็นคลึงง่ายๆครับ คลึงบอลซ้ายขวานะครับ แต่ใช้ R3 เนี่ย ดันบนดันล่าง โยกบนโยกล่างนะครับ แค่นั้นเอง ตามแขนของนักเตะ หลอกส่งแล้วดึงกลับ กด R1 หยุดบอลก่อนนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยม X เหมือนเดิม ตอนที่เราวิ่งธรรมดาอยู่นะครับ เรากด R1 หยุด แล้วก็สี่เหลี่ยม X นักเตะก็จะทำท่าเหมือนจะหลอกปล่อยบอล แต่ไม่ปล่อยนะครับ นี่แบบนี้ ดูภาพ replay นะครับ ผมไม่กดปุ่มวิ่งนะ วิ่งธรรมดา กด R1 ค้างสี่เหลี่ยม X R1 ค้างก็คือ ปุ่มที่เราหยุดบอลนี่แหละ R1 ค้างสี่เหลี่ยม X แล้วก็หัน R3 เนี่ยจะหลบซ้ายหลบขวาก็ได้ R ขวานะครับ หลบซ้ายหลบขวาเอา แล้วก็โยก แต่ถ้าเรากดปุ่มวิ่งแล้วก็ปล่อยวิ่งก่อน แล้วกดปุ่มวิ่งอีกทีนะครับ เพื่อหยุดบอลแล้วก็สี่เหลี่ยม X แบบที่2นะครับ คือกดปุ่มวิ่งอ่ะหยุดบอลแล้วกดสี่เหลี่ยม X บวกกับ L ซ้ายหักหลบนะครับ R1 ที่ผมตั้งไว้ก็คือปุ่มวิ่งนี่แหละ ปุ่มวิ่งก็คือเป็นปุ่มที่หยุดบอล สมมุติเราวิ่งอยู่ เราต้องปล่อยนะครับ แต่ก็กดปุ่มวิ่งอีกทีเพื่อหยุดบอล แต่ถ้าเราไม่วิ่งแล้วก็กดปุ่ม R1 หยุดบอลปกติ ผมลืมบอกไปกดค้างเหมือนเดิมนะครับ R1 เนี่ย สมมุติเรากดหยุดบอลแล้วกดค้างไว้เลย แล้วกดสี่เหลี่ยม X บวกกับ L3 ดูตามภาพช้าได้เลยครับ กดหยุดบอลก่อนครับ แล้วกดค้างไว้สี่เหลี่ยม X L3 ไขว้หลบ เป็นแบบไหนไปชมกันเลย กด L1 บวกกับ R3 ขึ้นลงนะครับ กด L1 ค้าง แล้วก็ R3 ขึ้นลง ตามมุมของแขนนักเตะนะครับ ถ้าหันไปไหนก็ต้อง ถ้าหันไปทางอื่นก็ต้องกด มุมอื่นนะครับ ต้องโยกไปมุมอื่นนะ อันนี้ผมทำตัวอย่างไปหันด้านหน้าประตูเท่านั้นนะครับ มันก็จะดันขึ้นลง พอฝึกซ้อมคล่องแล้ว ตอนนี้ก็มี กองหลังมาให้เราหลบ แล้วก็ต้องฝึก ที่เราฝึกคล่องไว้อะ ตอนนี้มาดูมุมภาพรีเพย์ครับ กด L1 แล้วโยกขึ้นลง นักเตะก็จะโยกไปทางขวาซ้ายนะครับ หลอกยิงหักหลบ ทำท่าเหมือนจะหลอกยิงนะครับแต่หักหลบซ้ายขวา กดสี่เหลี่ยม X บวกกับ L3 จังหวะตอนหยุดหรือตอนวิ่งก็ได้กดสี่เหลี่ยม X ใช้นิ้วโป้งลูดลงมานะครับ แล้วก็ใช้ L3 เนี่ยหักหลบ จังหวะจะเร็วหน่อยนะครับ ดูตามภาพช้านะครับเดี๋ยวมีภาพช้าให้ดู คลึงบอลไปข้างหน้า กด L1 R2 ค้างแล้วดัน R3 หรือโยก R3 ไปข้างหน้าครับ ไปข้างหน้าหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องเป็นมุมตรงอย่างเดียวนะครับมุมเฉียงมุมซ้ายมุมขวาก็ได้ครับ เหมือนเราตั้งใจจะหลบจะดันไปไหนจะโยกไปไหนก็ ดัน R3 ไปเลยครับ ดีดบอลข้าม กด L1 ค้างครับเช่นไปทางขวานะครับ ใช้ R ขวาเนี่ย โยกถอยหลังเดินหน้า โยก L3 ถอยหลังเดินหน้าประมาณนี้ กด L1 ค้างโยก R ขวา ถอยหลังเดินหน้า ต่อมานะครับ ดึงหลบ กด L1 R2 ค้าง แล้วก็โยก R ขวาเนี่ยขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงก็ตามมุมนักเตะที่หันหน้าเข้าหาโกลนะครับ ต้องโยกขึ้นลงให้ครบทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ใช่โยกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติโยกล่างก็ล่างบน ถ้าโยกบนก็บนล่าง กด L1 R2 ค้างไว้
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
ถอยกลับหลัง L1 R2 ค้างเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดัน R3 ตรงข้าม สมมติเราไปขวา แล้วก็ดันโยก R3 ถอยกลับถอยหลังนะครับ ไปทางซ้าย ถ้าไปบนก็ดันลงล่าง
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive,
กลับตัวคลึงบอล กดปุ่มวิ่งนะครับ แล้วก็ L1 R2 ค้างไว้ แล้วก็ดันหรือโยก R3 ถอยตรงข้ามเหมือนเดิม แต่นี้ใช้ปุ่มวิ่ง ก็คือกดเหมือนท่าเมื่อกี้นะครับ แต่เพิ่มคือปุ่มวิ่ง จังหวะที่วิ่ง กดเหมือนกันเลยนะครับ กดเหมือนท่าเมื่อกี้ที่ผมสอนเมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้ แต่นี่เพิ่มขึ้นมาคือกดปุ่มวิ่ง ช่วงที่กำลังวิ่งอยู่แล้วปล่อยปุ่มวิ่ง แล้วกด L1 R2 ค้าง ดัน R3 ตรงข้าม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สกิลต่อมาครับ โยกบอลไปข้างหน้า กด R1 หรือว่า R2 ค้างนะครับ ปุ่มไหนก็ได้ ถ้าเป็น R2 เนี่ย จะโยกไปสั้นนะครับ R1 เนี่ยจะโยกยาว เห็นไหม ถ้าสังเกตปุ่มดีๆนะครับ R1 จะโยกยาวไปข้างหน้า R2 จะกดสั้น ตอนนี้ผมกด R1 อยู่นะครับ ตอนนี้ R2 บ้าง R2 โยกไปโยกกลับนะครับ โยก R3 นะครับ R ขวา ดึงบอลแล้วแตะไปข้างหน้า 2 จังหวะนะครับ เหมือนหลอกดึงนะครับ ดึงถอยหลังแล้วจะแตะไปข้างหน้าดูนะครับ วิธีการกดปุ่มนะครับ L1 R2 ค้าง แล้วโยก L3 กับ R3 เนี่ยตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามจะเฉียงจะตรงจะบนก็ได้ แล้วแต่ลองหาจังหวะมุมเอานะครับ เดี๋ยวนักเตะก็จะออกท่าของมันเอง ดูตามจอยนะครับ ตอนนี้ต่อมามีคู่แข่งมากนะครับ เล่นกับกองหลัง ลองดูว่าจะผ่านได้ไหม ยังไม่ชินนะครับ ตอนนี้ เพิ่งฝึก เพิ่งได้ท่าใหม่ท่านี้ อาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่ ดูไปเรื่อยครับ ต้องมีผ่านสักครั้งนะ มันต้องหยุดบอลก่อนนะครับ ตอนวิ่งจะยากหน่อย ต้องเป็นจังหวะหยุดบอล เอาใหม่เอาใหม่ ดูอีกครั้งนึง จังหวะนี้หยุดบอลครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปแล้ว โอ้ จังหวะนี้ได้ครับ เดี๋ยวมีภาพช้าให้ชมครับ โอ้โห จังหวะนี้ก็ได้อยู่ครับ แหม ยังผ่านนะครับ มาชมภาพรีเพลย์ช้าๆครับ กด R1 หยุดบอลก่อน L1 R2 ค้าง แล้วก็ L3 R3 เนี่ยโยกตรงข้ามนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ EP 3 นะครับ จบการสอนสกิลก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ ในคลิปสอนต่อไปจะมีอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
No negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the